มาฟังเพลงกันต่อดีกว่านะคะ เป็นเพลงใหม่ที่รับรองเลยว่าถูกใจแฟนคลับแน่นอนกับเพลงเดี่ยวของหนุ่มทงเฮ Super Junior นะคะ ที่ featuring กับหนุ่มเจโน่ NCT นั่นเองค่ะ แจ้งกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าสองโอปป้าหล่อท a เลนต์ยูนิต Super Junior ดี แอนด์ อี หรือว่าทงเฮแล้วก็อึนฮยอก แห่งบอยแบนด์วง Super Junior จากเกาหลีใต้เนี่ยเขาเตรียมจะ comeback กับผลงานอัลบั้มชุดอัลบั้มเต็มชุดแรกนะคะ เพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปี ของการถือกำเนิดยูนิตนี้นั่นเอง และผลงานเพลง California Love ค่ะ ก็ถือเป็นเพลงเดี่ยวจากทงเฮ โดยได้หนุ่มเจโน่จากวง NCT เนี่ยมาร่วม featuring ด้วย ก็คือจะเป็น track ที่ปล่อยออกมาเพื่อจะนับถอยหลังให้กับอัลบั้มเต็ม ฉลองโอกาสพิเศษชุดที่ว่านี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นผลงานเรียกน้ำย่อยเนี่ย แต่หลังจากปล่อยออกมาแล้ว โอ้โห digital single เพลงนี้ก็สามารถกวาดแชมป์เพลงยอดนิยมบนชาร์ต Top Song ใน iTunes ได้ถึง สิบ ประเทศในทันทีเลยค่ะ แถมแฮชแท็กชื่อเพลง California Love นะคะ แล้วก็keyword ดงเฮก็ฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งไทยแล้วก็ต่างแดนอย่างร้อนแรงเลยทีเดียว ทั้งนี้ค่ะ เพลง California Love นะคะ ยังปล่อยออกมาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นก่อนที่ทงเฮนั้นจะฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปีค่ะ ถ้าหากจะนับแบบทั่วไปนะคะ หรือว่า สามสิบห้า ปี ถ้านับแบบเกาหลี ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม track นี้ก็ถือว่าเป็นเพลงชวนโยกตัวตามในจังหวะแบบฟังสบายๆ และในงานเพลงชุดนี้นะคะ ก็ยังมีเพลง Blue Moon ซึ่งก็ได้มีจอนจากวง G-Idle เนี่ยมาร่วม featuring ด้วย โดยหลังจากนี้นะคะยังจะมีเพลงเดี่ยวนับถอยหลังจากอึนฮยอกเนี่ยตามมาด้วย โอ้โห เรียกว่าโอปป้าแม้จะเดบิวต์มายาวนานร่วม สิบหก ปี แต่ว่าปล่อยผลงานออกมากี่ที ก็ยังครองใจเอลฟ์ทั้งไทยและเทศไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ ถึงแม้โอปป้าจะ สามสิบห้า แล้วแต่ความหล่อเนี่ยยังเหมือนวันแรกที่เดบิวต์ออกมาเลยค่ะ
อื้อฮือ อา แต่ว่าตอนเนี้ยอายุเป็นเพียงตัวเลขจริง ๆนะดูอย่างเนี่ยคุณคิมซยอนโฮเนี่ยเห็นไหม
จริง
สามสิบ กว่าแล้ว แต่ว่าแฟน ๆนี่คือแบบเยอะมาก
โอ้โฮ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็ก ๆ หนูน้อยอะไรแบบนี้แล้วนะคะอืม
ใช่ค่ะใช่ หนึ่งในใจเลยต้องเป็นโอปป้ากงยู
ใช่
ว้าย
<laughs> ยอมเลยนะคะ
ค่ะ